ผมก็กลายเป็นคนฮะอาการแบบนี้มันคืออะไรเหรอฮะชื่ออะไรนะเราอ่ะชื่อนัทรับรู้จักบ้านพี่ได้ยังไง ประวัติศาสตร์ของคนเรามันไม่ดีทําไมเราไม่สร้างมันขึ้นมาใหม่อะฮะงั้นเราไปเดทกันแต่มึงไม่ต้องถึงหรอกเพราะว่าตอนเนี้ <c oughs> มึงคือปัจจุบันของกูถ้าไม่ไว้ใจจะลองคบกับผมดูก่อนก็ได้นะ <c oughs> พี่นัไม่แปลกใจบ้างเหรอฮะว <c oughs> ่าทำไมผมถึงหน้าเหมือนกับพี่หนิงกับคนคนเดียวกันถ้ากูไม่แปลกใจกูคงไม่อยากให้มึงอยู่ที่นี่ Yeah. Wow.